ต๊ะ นารากร มีสายรายงานพฤติกรรมภรรยากัน เผยสิ่งที่น่าห่วงที่สุด ยังเป็นกระแสร้อนแรงที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมาก หลังจากที่ตำรวจกองปราบปรามได้แสดงหมายจับแก๊งบอสดังธุรกิจออนไลน์ที่กำลังเป็นกระแสณตอนนี้ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกหมายจับระดับบิ๊กบอสรวม สิบแปด ราย ซึ่งบอสดาราหนึ่งในนั้นก็คือกันต์ กันตถาวรพิธีกรชื่อดัง ท่ามกลางกระแสสังคมที่มีข่าวประเด็นร้อนแรงดังกล่าว ทำให้อื้อฉาวสะเทือนหลายคนอย่างหนักในวงการบันเทิง ทั้งนี้ต๊ะ นารากรผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้ออกมาโพสต์อัปเดตอาการของพลอยอัยดาภรรยาของกัน หลังจากที่สามีถูกจับ โดยต๊ะ นารากรเผยว่ามีสายรายงานว่าตั้งแต่กันถูกจับนี่ คุณพลอยภรรยากันหมกตัวอยู่แต่ในห้อง ไม่ยอมออกมาพบใครเลย แม้แต่คนสนิทไปหาก็ไม่ลงมาพบ รู้อย่างนี้เป็นห่วงหมาชิบะหลายตัวของกันเลย กันเขารักหมาชิบะของเขามาก หมามันจะรู้ไหมว่าเจ้านายที่เคยกอดหายไปไหน จะมีใครคอยดูแลหมาบ้างไหมหนอ ที่เราติดตามกัน เพราะชอบหมาของเขานี่แหละ หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย อาทิเช่น สงสารหมา เป็นห่วงน้องหมาค่ะ ขอให้พบหนทางออกที่ดี บางก็บอกว่าคิดว่าแม่บ้านน่าจะดูให้นะคะ เพราะเคยเห็นคลิปแม่บ้านจูงน้องหมามาเดินเล่น แต่ก็อดห่วงไม่ได้จริงๆค่ะ เป็นต้น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ